ดีไม่ดีอยู่ไกลหรือเปล่าเห็นด้วยอยู่บางบอนแล้วกลัวไกล
อ๋อไม่ไกลมาก
พอดีไปเช็ค GPS ประมาณ12กิโลเอง
ครับใกล้ๆเองครับ
เออ <coughs> ตอนแรกคิดว่าไกลด้วย
สวัสดีครับนี่จะใช่ไหมครับนี่สถานจะเช็คซ่อม
บางบอนแถวนู่นเนี่ยแถวบ้าน เฉลิมสิอีก
อ๋อยังไม่ถึงนู่นครับ
อ๋อตอนแรกคิดว่าบางบอนแถวเฉลิมนู่น <coughs> คิดว่าไกล
ก็ใช้ ซ่อมแอร์ MITSUBISHI ELECTRIC นะครับมีปัญหาเปิดไม่ติดนะครับ นี่นะครับพี่ใช้มา21 ปีแล้วนะ ลมก็ จะย้อนแสงหน่อยหนึ่ง MS18VU-T1 นะครับ นี่นะ MITSUBISHI ELECTRIC เปิดเบรกเกอร์แล้วก็ไฟไม่ติดไม่อะไรอย่างนี้ต้องแกะรื้อดูนะครับตัว เมนบอร์ดนะครับเดี๋ยวขอรื้อแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ มีของเขาก็ล้างเองด้วยโอเค นี่แกะมันแล้วนะ ตัวนี้ออก ไฟเข้าน้ำตาลนี่นะอยู่ด้านในนะแผง นี่ต้องถอดบอร์ดออกมานะครับ มอเตอร์เป็น AC อยู่เดี๋ยวดูกันตัวนี้มีวงจรขับข้างนอกหรือเปล่า ถอดสายนะมอเตอร์อยู่นี่ โอ้ต้องกดดีๆนะมันแข็ง โอเคครับท่านก็ถอดออกมาแล้วนะครับ วงจร power module นะครับ เดี๋ยวต้องวัดเช็ค resistor อะไรดูก่อน แล้วก็ฟิวส์ชุดนี้นะครับ แกะหมดแล้วนะครับ เส้น AC 7805 นะครับ regulate 5 โวลต์ resistor เท่าไหร่5 วัตต์แล้ว 4.7 โอห์ม capacitor เท่าไหร่ไม่รู้ capacitor 33 ไมโคร 450 โวลต์นะครับ โอเคครับตั้งมัลติมิเตอร์คูณ1นะครับ ต้องมองนะ วัดฟิวส์ก่อนแล้วกัน โอเคฟิวส์ไม่ขาดนะครับ หลักๆ resistor resistor ก็ไม่ขาดนะครับ ตรงนี้ความร้อนเนี่ย ไม่มีอะไรขาดเลย วัดตรง capacitor ด้วยกัน ไม่มีไฟค้าง ตั้งคูณ10วัดโอห์มดูนะฮะ โอห์มก็มีสลับด้าน ก็ขึ้นค้างไม่ขึ้นค้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคราบความร้อนหน่อย จะต้องบักกีตรงนี้ก่อนนะครับ เขามีไอ้สายพ่วงไหมครับ ครับนี่ครับบักกีแล้วจุดนี้นะเดี๋ยวก็ล้างด้วยทินเนอร์ 3A หน่อยนึงนะครับ ให้สะอาด เดี๋ยวค่อยต่อ test ดูอีกทีนะ โอเคครับตรงนี้ต่อตรงนี้นะตรงนี้เป็นขารีเลย์นะครับแล้วก็ผ่านฟิวส์ ตรงนี้ก็สาย N ตรงวาริเตอร์ตัวนี้นะครับ สีดำๆนี่นะอยู่ตัวนี้นะครับ ถ้าง่ายๆก็ตรงนี้ C filter ตัวนี้ไอ้ C คาปาตัวนี้นะ1ไมโคร250โวลต์เนี่ยต่อคอมเลย โอเคได้ลองเสียบปลั๊กดู เสียบแล้ว วัดไฟ AC AC เข้าแล้วนะ โอเค DC 300นะ ต้องกลับด้านหาหน่อยนึงจะมองยากอยู่ โอเคนี่ครับ300ก็มาแล้วนะครับ12 โวลต์ 2 โวลต์ตรงนี้นะ จ่ายต่ำ จ่ายไม่ถึง12โอเคจ่ายแค่ 1.8 โวลต์นะครับ 1.8 โวลต์ 1.8 ได้วัด AC out ด้วยนะครับ Ripple กวนไหม ตรง C 300นะวัด Ripple นะครับก็ไม่กวนนะ โอเคน่าจะมีปัญหาจ่ายต่ำอย่างเดียว ไม่ถึง12โวลต์นะครับเลยไม่ติด เดี๋ยวต้องซ่อมตรง power module ดูนะฮะตัวนี้ จ่ายต่ำ ช่างซ่อม <laughs> ช่างเปลี่ยน โอเคเดี๋ยวต้องเปลี่ยน IC feedback ดูนะครับตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้น่าจะเป็นเกี่ยว feedback นะแต่ปัญหาต้องดูขั้วให้ดีครับ เดี๋ยวจะวางยาตัวเอง มันขั้วมันจะเล็กๆนะครับบวกลบดูให้ดีนะจะมีบอกอยู่นิดๆนะครับตัวเล็กด้วยรุ่นนี้
อืม
เดี๋ยวขอเปลี่ยนดูก่อนรอดไม่รอดว่ากันอีกทีนะแต่ต้องระวังนะพวกนี้ จะมี R chip C chip อยู่ใกล้ๆนะครับ ใช่ โอเคครับเดี๋ยวนี้เปลี่ยนอะไรดูกัน ตัวนี้ก็จะเป็น47นะครับไมโคร16โวลต์หรือ50โวลต์นะได้หมดนะครับ โอเคครับนี่ก็มากีบแล้วนะครับ เดี๋ยวรอล้างทินเนอร์แล้วก็รอให้แห้งอีกทีนะครับ
อืม
ก็รอวัดจุดนี้
ไม่มีหนุ่มสาวเลยมีคนแก่ไม่ได้
<laughs> โอเคครับแล้วก็เสียบปลั๊ก
ปัญหาคือไม่มีคนทำใช่ไหม
ใช่ปัญหาคือไม่มีคนทำ
อืมวันลูกก็มีกรุงเทพ เป็นวิชาชีพ
เด็ก รุ่นใหม่ไม่เอาด้วยพี่
อืม
ก็วัดโอเคนี่จ่ายแล้วนะ
เราจะปลูกทิ้งๆขว้างๆใช่ไหม
ใช่ไปมาพี่โอเคจ่ายแล้วนะครับ โอเคติดละ12โวลต์ละ ตีไว้13นะฮะมิเตอร์วัดได้ โอเคยังไงประกอบลองดูอีกทีนะครับ โอเคครับ วันเจ้าของเปิดเบรกเกอร์ดูดิ
เด็กเกิด
ประกอบไปแล้วนะครับ
เด็กเกิด
โอเคอ่ะ
มันดังแก๊ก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 อย่างเงี้ย
อ๋อเฟืองครับมอเตอร์ไง โอเค
มอเตอร์แต่มันก็มีเสียงมันแก๊กแก๊กแก๊กมันก็หยุด
อ่ะ โอเค
เออ หรือว่าช่วงอยู่ช่วงที่มัน reset หรือเปล่า
ครับ
reset เลยดัง
โอเค อ่ะบานสวิงเปิดได้แล้วอ่ะพี่ลองกดเปิดก่อน
สวิง
โอเค น่าจะใช้ได้ นี่ดังบานสวิงหน่อย โอเคเดี๋ยวก็หยุดแล้วเพราะไม่ได้สาย
เปิดตั้งอย่างนี้ตลอด
โอเค พัดลมหมุนนะครับ ติดละโอเคเดี๋ยวรอคอมเพรสเซอร์ทำงานแป๊บนึง เดี๋ยววัดโวลต์นะครับจับแอมป์ลำบากเมื่อกี้ คอมทำงาน229โวลต์นะครับ เป็นการเช็คไฟด้วยโอเค ไฟเต็มไฟเต็ม แอมป์ก็ 5.86 นะครับ แอมป์ก็ใกล้เคียงอยู่ที่เพจ7แอมป์นะ
อืม
ต้องรอสักพักโอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ